สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ส่องคอมเมนต์ปิ่น เก็จมณี คุยลูกชายก่อนโดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่า ส่องคอมเมนต์แม่ลูกปิ่น เก็จมณีเจ้าขุน แอบมีนัยยะบางอย่างก่อนโดนโยงคู่รักดาราเซ็นใบหย่า1อาทิตย์ จากกรณีที่มีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดาราที่มีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าไปหมาดๆโดยได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้ว่าวันหยุดไม่ได้หยุดเนี่ยต้องเสือกเอ้ยต้องรู้เรื่องอีกและแรงมาก UFO บอกเลย บอกว่ายังมีอีกคู่ที่เลิกเพิ่งเซ็นใบหย่าไปหมาดๆเมื่อนี่ขนาดลูกโตหล่อระดับเทพสร้างขนาดนี้ UFO บอกว่า ผัวตัวดีเวลาออกไปข้างนอกก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้ เมียรู้จับได้ก็จบทันที เสียง UFO เดียนละเหนื่อยมาก อยากอาสาดูแลลูกชายทั้ง3ให้เอง สรุปใครวะอีกคู่ที่เลิก แฮชแท็กส่งการบ้านด้วยนะคะ แฮชแท็กวิชานี้ใครคือหัวหน้าห้องคะ เดียนเองก็ลำบากใจจับโป๊ะดารา ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่คู่รักดาราดังหลายคู่ ซึ่งทางด้านคู่ของเจและปิ่นก็เป็นอีกคู่หนึ่งในรายชื่อที่โดนโยงค่ะ และในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบรรดาขาเผือกตามสืบกันไม่ได้พักและบังเอิญไปเจอบทสนทนาระหว่างปิ่น เก็จมณีและลูกชายน้องเจ้าขุนที่จับใจความได้ว่ามีเพียงลูก3คนที่อยู่ข้างแม่ จนทำเอาหลายคนต่อมเผือกกระตุกจับโยงข่าวลือดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 66 ซึ่งเป็นวันสตรีสากลทางด้านเจ้าขุนก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณแม่ พร้อมได้ระบุ ข้อความว่า Happy International Women's Day Love you so much ทางด้านปิ่น เก็จมณีก็ได้ตอบกลับมาว่า Beautiful I love you to the max Thank you JK แม่รักลูกมากขอบคุณนะเจ้าขุน และทางด้านเจ้าขุนก็ได้ตอบกลับมาว่า Only girl that will never break my heart แม่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่จะไม่ทำให้ผมเสียใจ และทางด้านปิ่น เก็จมณีก็ได้ตอบกลับไปว่า And only three of you that always here for me มีแค่ลูก3คนที่อยู่ข้างแม่เสมอมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวค่ะ